สวัสดีครับ พี่น้องปองไปทุกผู้ทุกคนนะครับวันนี้
มันหันมากินคนว่ามันทุกไปมัน
นำเสนอนะครับ
แต่ล้วนมาบ่
คู่มือกับพ่อใหญ่ตึงหากินบ้านๆของพ่อใหญ่ตึงนะครับพาไปหานั่นหานี่
มากับไผล่ะ
เดียวมันน่ะล่ะ
มื้อนี้หากินบ้านๆของพ่อใหญ่ตึง ได้ปลาแซลมอนมาไหมครับ สิพาลองเบิ่งนะครับ เมนู
เขามาอีบ้านบ้านเขามาเกี่ย
สดๆนะครับ กินแบบ
ไม่เอาเขาบ่เกี่ยวไว้ติ
กินแบบอย่างเขาเอิ้นซูชิบ่
เขามาเกี่ยลูกล่ะ
มาลองเบิ่งกันนะครับ ว่าแซลมอนจะเป็นทรงใดนะครับ เราต้องเฮ็ดตอนบางๆเราเฮ็ดตอนหนาๆเลยครับ
เดี๋ยวบอกกันได้อันนั้นเนี่ยผู้ละขั้ว
เออ
มันมีหยังดอกล่ะเอ้ยยังสิดอก ไปก็ทำบายที่ดอกมันบวชก็ได้ไม่ต้องมีของบวชของหยังก็ได้นะมันสิดอก มากับผมตกเบิดมือบ่ได้มือหยังก็รู้มันสิดอกยังไงมันมีมันสิดอก บ่ซื่อ
กินหนาๆนะครับ
ซื้อมาอีกพุ่นน่ะ เออ
อยาก
ไม่ถึงหมัก กากหมูป่าหาปลาจะของซื้อมากิน หาปลาจะของซื้อมาบ่กิน
พาไปน้องซีมนะครับ ผู้เพิ่นเคยกินก้อนนะครับ เพิ่นบอกว่าการเลือกปลาแซลมอนนี่ให้เลือกตามลายมันนะครับลายมันลายลายแบบมันสินะครับ ให้มันเป็นลายลาย ลายงามๆปลาก็จะได้ แซ่บๆนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ รอบเดี๋ยว โชยุนะครับ นี่ก็ วาซาบินะครับ หรือผักกาดหินบ้านเฮานั่นแหละ ผมว่า ยังสวยๆนะครับ กินแต่มันมันก็ฉุน มันก็ต้องใส่ซอส ที่เฮาหมักนะครับ ลงไปจักหน่อย หาไม้ตะเกียบกัน ไม้ตะเกียบล้างแล้ว ที่ใส่น้อ
หันละกดหัวล่างไว้หันเข้าไปหา เห็นบ่ว่ายังก็ไปอ่อนไหม
นะครับ คนวาซาบิกับซอส ให้มันเข้ากันจังหน่อย ครับ ต่อไปกัน ชิมตอนใหญ่ๆนะครับ แล้วรสชาติมันจะเป็นยังไง เบิ่งได้พี่น้อง ปลาดิบๆนะครับปลาแซลมอน อืม ละลายในปากครับ อีกชิ้นหนึ่งครับ สมคำลำลือ เอา จริงครับ จากของเขาอีหลีครับ สมตัวละแพงเลยหรอกน้ำเขามันในเมืองไทย เจ้าครับครับโอเค